โอ้โห โอ้โห แม่ เขี่ยวเป็นฟูกแมงทับมาเลยเว้ย องค์แรกนี่จะมาตายหน้าบ้านข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ องค์ที่สองนี่ก็แม่ดีดมาเลย พระญี่ปุ่นก็มีเอาเอาเอา ดูแล้วเต็มกราฟดูแล้วว่า แม่งเอ้ย
นิมนต์นะเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
แม่เสียงอ้อนเสียงหวานกำมิดกำเมียนไม่เหมือนเวลาคุยกับผู้เลยขอในความคงความเดี๋ยวถึงมึงวันนี้ไม่ต้องแจก
คุณพี่
จ้า
พูดจาอะไรเนี่ย อืมมาทิมหน้าฉัน
เอา
พูดจาอะไรหาเรื่องกันแต่เช้าเลยนะดูสิพระเจ้าเขามายืนรอหัวโด
เออ พี่
แถวเลยเกรงใจพระเจ้าเขาบ้างดูสิเกรงใจเขาบ้างไหมเนี่ย อ้าวพูดจาอะไรเนี่ยมาหึงกับพระกับเจ้าคุณพี่นี่ ขอร้องเลยนะ อุ้ย นิมนต์เจ้าค่ะ นิมนต์นะเจ้า ไม่นะเจ้าค่ะ ไม่แดกดิฉันนะเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
แม่งเอ้ย
เจริญพรโยม
กูว่าตดก็ม่วงกูเงี้ย
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ตูดตูดตูด
เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจยืมอ้อมแขน
เออ เออ ใส่สักทีเถอะโยมตะกแตน
หยอก
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว
ยิ่งยงไม่เกี่ยว
โอ้ โอ้ แม่ แม่โดนครอบเต็มๆเลยนะขอรับ อ๋อ นี่พระรักเทศเหรอขอรับเนี่ย
ขอบ
ไม่ต้องขอบคุณ
ขอบบาท
ไม่เน้นไม่เน้นเสียงเน้นเจ็บ
โอ้ โอ้โห แม่ข้องไส้บ้านเนี่ยมีข้องดีๆทั้งนั้นเลยมีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ข้องดีๆพร้อมเดี๋ยวจะขึ้นบ้านไปไม่มีอะไรให้กินกูจะแทงให้มิดตามเลย
คุณพี่นี่พูดจาอะไรฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามหาเรื่องฉันดูสิกับพระกับเจ้าคุณพี่จะมาหึงได้ยังไงทำอย่างนี้นะคุณพี่มันบาปกรรมนะคะคุณพี่ดูสิทำอย่างนี้ได้ยังไงพูดจาอะไร
นี่มีแต่พระวัยรุ่นทั้งนั้นเลย วัดไส้วัดตื่นอะไรวัดช้างก็มีเหมือนกัน
โอ๊
ก็ไม่รู้
ซื้อให้
ย
แก้ว
เถียงกันอยู่ได้น่ารำคาญ ถ้าเป็นพระวัดอื่นเขาไม่ยืนรอเขากลับวัดไปแแล้ว เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ ดี ว่าเป็นพระวัดเนี้ยเขายืนรอได้
หลวงพี่หลวงพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลวงพี่เพื่อนเพื่อน โดนคืนนี้โดนแน่จริงตัวเยี่ยวโดนเจอแน่
เฮ้ย ไม่น่านิมนต์มาเลยวุ่นวายวลารามเนี่ย คุณพี่อะเสียเลิกเสียยามหมดเลยดูซิจะทำบุญเช้าเนี้ยไม่มีอารมณ์จะทำบุญแล้ว
จ้า เออ
ข้าวหม้อนี้นะ คนก็ไม่ต้องกิน พระก็ไม่ต้องแดกเฮ้ยหมามันแดกไป
พ่อก็เหมือนกันหาเรื่องแต่เช้าเลยมาทะเลาะกันอยู่ได้น่ารำคาญหนูเกลียดพ่อหนูไม่รักพ่อแล้ว
กูกูก็เครียดมึง เวียนเป็นไงเมียข้าหลงเสียไปแล้วแม่ทั้งไอ้เขี้ยวไอ้ด่างเลยนะพวกมึงออกหากินกันแต่เช้าเลยโว้ย พรุ่งนี้กูอยากให้เจอพวกมึงมายืนสลอดอยู่หน้าบ้านกูอีกนะทำไมอย่างนั้นกูจะนั่งกระติกจิกหัวพวกมึง ทะเลาะทะเลาะกันมา
หลวงตาขอรับ
อะไร
เจ้ายังไงดีครับหลวงตา
เราจะดูแล้ว เช้าเดี๋ยว
เออหลวงตาเดี๋ยวค่อยสวดครับ ตอบผมก่อนเอายังไงดีครับ
หลวงตามว่าเช้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนค่ะ
<laughs>